ถึง เวลามีเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นตัดสินรับงานงานนี้คอนเสิร์ตนี้ไปไม่ไปงานนี้เอาไม่เอาส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ใครเป็นคน
แต่เรื่องนี้ไม่มีนะ
เรื่องนี้โอกาสนี้ไม่ค่อยมีเพราะแต่ก่อนนี้เราจะมีผู้จัดการ
ไม่มี เราจะไม่
เขาจะ
อ๋อเขาจะดูแลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืมออกคอนเสิร์ตเยอะไหมคะ
เยอะมากครับ
เยอะมาก
คือแต่ก่อนนี้จำได้ว่าสายชนนี่
ต้องหยุดเรียนวันศุกร์
ถ้าต้องหยุดเรียนเลย
ฮะเพราะมันจะต้องออกต่างจังหวัดทุก
อ๋อ
โอ้ผมเคยขนาดขนาด
แทบจะทุกศุกร์เลยฮะ
ไปเล่นไปเล่นอีสานต้องต้องมาสอบแล้วกลับไปเล่นใหม่เงี้ย
วันสอบอะไรยังต้องไปเล่นอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
เคยอย่างนี้เลยขนาดนั้น
อ๋อ อ๋อ
เล่นเสร็จลงนั่งนั่งรถตู้จากอุบลมากรุงเทพเพื่อสอบสอบเสร็จแล้วกลับไปอุดรอย่างเงี้ย เคยถึงขนาดนั้น
อ๋อ
แล้วยิ่งจะเป็นวันเทศกาลนะฮะจำได้ว่าครั้งหนึ่งไปเล่นที่แถวชะอำอ่ะประจวบอะไรเนี่ยแล้วก็ต้องตีรถกลับมาเล่นที่พัทยาแล้วก็ไปเล่นที่จันทบุรี
เยอะเยอะ โอ้โห ชลบุรี
วันคืนเดียวนะ
วันเดียว สามจังหวัด
แล้วอย่างนี้ยังบอกว่าไม่ดังอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็
ก็มีกันทุกวงฮะ
พอพอรู้จักฮะพอรู้จัก
มีกัน
อืมแล้วคอนเสิร์ตไหนที่เรารู้สึกประทับใจ
เยอะมากเยอะมากเยอะมากครับคือครั้งแรกจำได้ถ้าสำหรับผมเนี่ยผมตอนนั้นไปเล่นที่อุดร
สุดๆเยอะ อืม
แล้วแบบว่าคือไม่เคยเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดที่คนแบบเยอะแล้วก็คือกรี๊ด
ออกอัลบั้มเดียวแล้วจะมีเพลงเล่นกี่เพลง
อ่าแล้วกรี๊ดสนั่นโรงตอนนั้นเพิ่งออกสอบตกนะอัลบั้มเดียวแล้วก็ คือเพลงเราก็ไม่รู้จะเล่นเพลงอะไรเพราะว่าอัลบั้มก่อนหน้าสอบตกมันเป็น
อืม
folk song ซึ่งไม่สามารถนำมาเล่นในคอนเสิร์ตที่แบบโจโจะได้ แต่ว่าคนก็ยังให้ความต้อนรับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เล่นสอบตกสักสองคนเมื่อตอนนั้นนะเปิดแล้วก็ปิดอีก
ใช่ แล้วก็ต้องเล่นเปิด
อ๋อ
ทีต้องเล่นสอง
แล้วปิดฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครั้งเลย
คุณนะคะคอนเสิร์ตไหนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเราอุ้ยประทับใจจนถึงทุกวันนี้
คอนเสิร์ตสุดท้ายครับ คอนเสิร์ตสุดท้ายที่ Innocent เล่นกัน
ที่ไหนอ่ะ
ที่หอการค้ามหาวิทยาลัยหอการค้า คือมันเป็นคอนเสิร์ตที่เราเล่นกันครั้งสุดท้ายแล้วไง
อืม
มันก็คือ
คือหมายถึงว่าจะจะจะปิดวงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะตอนนั้นเหรอ
ก็คือ เอาตรงๆก็คือมันไม่มีงานต่อจากนั้นแล้วไงครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ประกาศปิดวงนะฮะ
ไม่ได้ประกาศเราเรา
ไม่ได้ประกาศปิดวง
ยังไม่มีครับ
ไม่เคยประกาศปิดวงเพียงว่าเรารู้ว่างานเนี้ยมันเป็นงานสุดท้าย
อืม
มันจะไม่มีจากนั้นหลังจะไม่มีแล้วก็รู้สึกแบบมันก็ต้องเก็บความรู้สึกไว้อย่างเงี้ยเออ
อ่าร้องน้ำตาไหลไหมไม่ไม่
โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะผมไม่ใช่พระเอกหนังเกาหลีฮะ
<laughs> พี่โอคะประทับใจคอนเสิร์ตไหน
เออผมต้องต้องย้อนกลับไปคือคือผมจริงๆแล้วคือเหตุผลที่เข้าร่วมกับวงเขาเนี่ยเพราะว่าอยากคือตอนนั้นชอบวงแกนเอ็กซ์มากแล้วก็โอ้โหแบบว่าอยากเล่นดนตรีอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พอมาอยู่
อืม
Innocent เนี่ยเขาเขาก็เป็นวงดังพอสมควรนะหมายถึงว่าคือคือมีชื่อเสียงก็ได้เล่นกับพวกวงวงดังๆอ่ะก็ดังเขาไปด้วยอะไรเงี้ย ก็มีคอนเสิร์ตได้เล่นกับวงแกน X ผมก็โอ้โหแบบ
อืม
แบบเล่นที่ธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยเราก็ยังแบบว่ายังหน้าเดือดเดือดดาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เล่น
อืม เล่นด้วยกันหรือเล่นเปิดก่อน
เล่นเปิดเปิดกัน
เล่นเปิดให้เขาอืมโอ้ยนี่เราก็ภูมิใจแล้วนะ
ใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็โอ้โหผมว่า อันนั้นก็โอ้โหสุดยอดยิ่งใหญ่มากแล้วคือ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 รู้สึกแบบนั้นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
การที่จากอยู่ต่างจังหวัดแล้วได้มาเล่นที่ธรรมศาสตร์โอ้โหมันเป็นความรู้สึก สุดยอดมากๆนะ
อืมคุณสายชนนะคะ
ของผมจะเป็น เออผมมานึกได้คือที่ตื่นเต้นจริงๆคือครั้งแรกที่มาเล่นที่กรุงเทพก็คือได้มาเล่นที่ห้องนภาลัยโรงแรมดุสิตธานี
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะแล้วก็
บนโรงแรมหรูเลยเนาะ
ใช่แล้วก็เล่นกับวงแกรนเอ็กฮะ แล้วก็ เอ็ก วาย แซด
เอ็ก วาย แซด ด้วยอ๋อ
แล้ววงสีชนฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นเป็นไงมือ
โอ้ตื่นเต้นมากเพราะว่าร้องแล้วคนร้องตามอ่ะเราไม่เคยเจอฮะ
อ๋อ
เออเล่นเพลงสอบตกแล้วคนแบบร้องตามแล้วมีคนอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่เคยเราไม่เคยเจอแบบเราเราไม่เคยสัมผัสแบบนั้นแต่เราเคยดูทีวีจากวงแกนได้เคยเล่นอะไรอย่างงี้นะแล้วมันตื่นเต้นด้วยจะได้ดูแกนเอ็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมมันก็น่าภูมิใจนะเวลาที่เราเล่นแล้วคนร้องเพลงแล้วตาม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะรู้แล้วว่าวิธีการทำงานเป็นยังไงอยู่กันเป็นยังไงร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาขนาดไหนแต่มันก็ต้องมีวันไปเนาะวันจาก วันคือคิดกันไว้ก่อนไหมคะว่าวันหนึ่ง เราจะไม่มี ดิอินโนเซ็นต์ ใครก่อนอ่ะคุณ
ไม่ไม่ไม่เคยคิดหรอกครับเพราะว่า
คุณเสนีน้องเล็ก
<laughs> ตอนที่เราเราหยุดวงไปเราไม่เคยบอกว่าเราเลิกวงเรามันเป็นเพราะหน้าที่การงานของแต่ละคนมากกว่าที่ว่าเรารับผิดชอบเรื่องงานเบื้องหลังกันเยอะไงครับ
อืม อ๋อหมายถึงเออสุดท้ายคืออัลบั้มชุดสิบนาฬิกาคือตอนนั้นไปได้มีโอกาสไปทำงานเบื้องหลังกันแล้ว
สิบนาฬิกา ใช่ครับก็โดยเฉพาะพี่โอมนี่ก็ต้องให้พี่โอมตอบเลย
อันนี้โทษเขาเลยใช่ไหมคะ
คือมันไม่
โทษพี่โอม
โทษพี่โอมเลย
ไม่คือจริงๆแล้วคือคือต้องต้องตอบยังไงครับคือโดยบรรยากาศมันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าโอ้โหงานเบื้องหลังเยอะกันถ้าจนไม่มีเวลาทำวงไม่ใช่คือคือหมายความว่าพอช่วงหลังๆเนี่ย เราก็จะไปทำงานอย่างอื่นกันนะคือการอยู่เป็นวงแล้วก็อยู่แบบหลวมๆนะครับหมายถึงว่าก็จริงๆผมกับพี่ไพศาลบ้านติดกันอยู่แล้วปื้ยก็บ้านอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
อืม
นั่นคือความรู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม
นะเพียงแต่ว่าไอ้ความเป็นเป็นวง Innocent เนี่ยเราไม่ได้ไปยึดติดอะไรไว้มากเหมือนเหมือนในยุคกลางๆยุคแรกๆใช่ไหมครับ
อืม
พูดง่ายคือว่าก็คือเป็นแบบใครจะไปทำอะไรก็ไม่ว่ากันนะก็เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเอ่อก็อย่างผมเองเนี่ยไปทำงานแต่งเพลงให้ทางทีมงานพี่เต๋อที่วงเขาก็โอเคเขาก็ เขาก็ happy ด้วยอะไรด้วยใช่ไหม
อืม
ช่วงตรงนั้นมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับแบบว่าผมก็คุยกับพี่สันง่ายๆเลยบอกว่าเออเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำงานเป็นโปรดิวเซอร์แล้วนะคือไปทำงานพี่เต๋อเลยอะไรเงี้ยพี่สันก็โอเคก็ ก็คือมันเป็นแบบนี้ครับแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราแยกย้ายกันไปไหนเพราะว่าผมก็เจอพี่สันอยู่ทุกวันบ้านติดกันปื้นก็อยู่
อืม
หมู่บ้านเดียวกันก็แวะเวียนมาคุยตลอดอะไรเงี้ยมันเป็นบรรยากาศแบบนี้
อ่ะแล้วคุณสายชนนะบ้านอยู่ไหนไม่ไม่ไม่ติดกัน
ไม่อยู่ผมอยู่คนละหมู่บ้านเขาครับ
อ่า
ก็คือจริงๆพอหลังจากที่ไม่ได้ทำ ดิอินโนเซ็นต์ แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะมีงานที่ร่วมงานกับพีรสันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
อืม
ก็มีหลายๆอัลบั้มนะที่ไปร้อง
มีก็เยอะแล้วก็คือผมยังทำอยู่กับนี่ท่านนะฮะ
แล้ว ฮะ
เนาะตอนนั้น
ก็เวลาทำเพลงคอรัสประสานเสียงก็ต้องนึกถึงเขา
จะเรียกใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ยังเคยเขายังเคยทำอัลบั้มเอเชียนา
อ่าใช่ครับเป็นเป็นอัลบั้มประสานเสียงสอง
ก็ใช่ไหม อ่าประสานเสียง
อ๋อค่ะ
อัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ค่ะแต่เราไม่ได้เคยคิดใช่ไหมว่าเออสิบนาฬิกาเนี่ยจะเป็นชุดสุดท้าย
ครับ
ๆไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดเลย
หรือว่า ไม่เคยคิด มันคือเหมือนกับจากกันโดยกระทันหันอย่างเงี้ยฮะ
ก็
คือมันก็ไม่ได้จากกันไม่ได้จากกันก็ยังอยู่เจอกันอยู่ตลอดนะ
คือเอาไม่ได้จากกันแต่หมายถึงว่า เรา คือคือคือไม่ได้มีชุดชุดที่สิบแล้วอ่ะ
อืม
ผมว่ามันเป็นความรู้สึกง่ายๆเลยว่าเราลองเปลี่ยนมาทำอย่างอื่นดู นะครับก็คือว่าก็คือไม่ยังไม่ทำชุดต่อชุดต่อไป
แต่ประชาชนรู้นะแฟนเพลงรู้
เพียงแต่ว่า
แฟนเพลงรู้ว่าเออนี่เป็นชุดสุดท้ายของ The Innocent เพราะว่าเราเป็นดีเจอยู่ตอนนั้นเราเหมือนกับทุกคนรู้รับ
อืม
รู้เองเลยใช่ไหมรู้เอง
รู้ ใช่รับรู้ได้เลยว่า
ผมว่าอาจจะอาจจะเป็นจากหลายๆด้านไงครับอย่างเช่นอย่างเวลาผมไปทำงานที่กับทีมพี่เต๋อที่ที่แกรมมี่เนี่ยเราก็ไปทำเป็นเป็นเรื่องเป็นราว
อืม หนอ
ใช่ไหมครับอะไรเงี้ยแต่คนถามว่าเอ้ยจะทำ Innocent ต่อไปไหมเราก็ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้คือไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะหยุดวงหรือจะเลิกวงอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
แต่ว่าโดยสถานการณ์มันก็ทำให้โน้มน้าวให้คนคิดอย่างนั้นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเห็นสมาชิกแต่ละคนไปโผล่อยู่ที่อื่นมากกว่าใช่ไหม่ครับ
ใช แทนที่จะอยู่ในค่ายเดียวกันเหมือนเดิมใช่ไหมฮะอย่างอย่างอย่างคุณโอมชาตรีที่เขาไปทางแกรมมี่
อ่า ครับ ไปแกรมมี่แกรมมี่
ก็ไปทางฝั่งแกรมมี่อะไรเงี้ย
อะไรก็คุณพีรสันยังอยู่นิธิทัศน์
ผมก็ยังอยู่นี่ทัด ปื้อเขาก็ไป
ผมก็อยู่นี้ถ้าอยู่คีตาอยู่
คีตา
ผมอยู่หลายบริษัท
อยู่เหรอฮะโอ้โหคนนี้นี่ <laughs> ไปหลายขาเลยนะฮะ
หลายบริษัท
คุณสายชนก็ยังอยู่
อยู่เบเกอรี่ฮะ
อ้าวอยู่เบเกอรี่
ใช่ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้จากเบเกอรี่มาเลิฟอีสคืออยู่มาตั้งแต่เบเกอรี่เลยใช่ไหม
ตอน Love Is นะ คือตอนเป็นเบเกอรี่นั่นเป็นศิลปินนะแต่พอเป็น
อืมอืม
Love Is นี่เป็นพนักงานนะเป็น
อ๋อฮะ
เลื่อนขึ้นเรื่อยๆหลบ
เลิฟอีส เลิฟอีสเป็นพนักงานหรือเป็นหนึ่งในทีมผู้บริหาร
เลิฟ อ๋อไม่ไม่ได้บริหารหรอกครับเป็นคนดูแลศิลปิน
แต่ก็ทำเพลง
เขาเรียกว่า
ดูแล
นะครับ
ป่าฮะ
ครับ
เขาเรียกว่าป๋าชนใช่
ป่าชน
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เป็น
ไม่ใช่
อ่ะ
ป๋าเป็นป๋า
ค่ะสรุปแล้วจากชุดสิบนาฬิกาจนถึงวันเนี้ยมันกี่ปีนะ
ยี่สิบ
ยี่สิบปีพอดี
ยี่สิบปี
จำได้ว่าตอนพี่โอบอกว่าพีสันเราจะไปทำอะไรนะแกมมี่ไม่ทำไปทำงานแต่ตัวบอกเออพี่โองั้นอีกยี่สิบปีเรามาเล่นกันใหม่ตอนนั้นคือพูด
อืม
พูดเล่น
เล่นๆนะไม่ได้พูดจริงๆพูดเล่นๆฮะ
โอ้ยพวกคุณนี่พรหมลิขิตเนาะ
ผมลิขิตมากเลยฮะ
พรหมลิขิตมากเลยต้องร้องเพลงพรหมลิขิตเนี่ย
ๆใช่
พอดีแกได้เข้าไปลองแล้ว
ไม่ได้ร้องใหม่ได้
โอเวอร์ครับ
คนละเพลง
ไม่มีคอนเสิร์ตปีที่แล้วก็ไม่ใช่ยี่สิบอะไรเงี้ย
อืมก็เลยต้องมีปีนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เออเรามีปีนี้
อ่า
อ๋อยี่สิบพอดี
แต่นี่ไม่ได้ไม่ได้นึกไปบังเอิญ
ไม่ได้คิดไว้
บังเอิญมาก
อ่าแล้วแล้วช่วงที่แยกย้ายกันไปเนี่ยติดต่อสื่อสารกันไหมฮะ
ก็อย่างที่พี่โอมบอกบ้านอยู่ติดกันส่วนใหญ่เจอที่ห้องอัดเยอะ
เจอ ห้องอัดก็เจอ ห้องอัดศรีสยามไปก่อนเราเราจะห้องอัดศรีสยามมีสามสี่ห้องไงฮะแล้วเราก็
อ่า
อืม
ทำงานแต่ละบริษัทพี่โอมอยู่แกรมมี่ผมอยู่นี่เอ่อนิทัศน์คีตาหรือพี่อัดพี่สันอยู่นิทัศน์แล้วก็ใช้ห้องอัดใกล้ๆกัน
อ่า อืม ปื๊ด ปื๊ดเนี่ยจะอยู่ห้องบนพี่โอมอยู่ห้องสองผมจะอยู่ห้องหนึ่งอ่า
ฮะ ไฮโซไฮโซอยู่ข้างบน
เออใช่ใช่เป็นอย่างนี้จริงๆครับ
เป็นอย่างนี้จริง
เป็นอย่างนี้จริงๆ
เพราะว่าพวก
ไอไฮโซอยู่ชั้นบน
พวกค่ายไม่
ๆไม่คี
พวกค่ายเพลงเขาก็
อะไรนะ
คีตาคีตาก็จะจองข้างบน
ห้องห้องห้องเขาก็ต้องแบ่งคิวกันเนี่ยครับอะไร
อ่าแบ่งคิวกัน
ใช
เงี้ยเขามีสามห้องอะไรเงี้ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้
่
ก็แสดงว่าได้มีโอกาสไปทำงานกับศิลปินอื่นๆต่างกันไหมคะจากที่เราเคยอยู่กันเองกับวง
ใช่ครับ
The Innocent แล้วเราต้องไปทำงานให้คนอื่น
คือถ้าถามผมมันมันต่างก็คือคือ Innocent ก็คืองานที่เราเราสี่คนน่ะ ช่วยกันทำ
มันต้องปรับตรงปรับตัวอะไรไหมในเรื่อง
แต่อ่าแต่แต่ถ้าสมมติเราไปเป็นเราไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินเราก็ต้องมาจาก ของเราคนเดียวละ
อืม
ความเหมาะสมของศิลปินความเหมาะสมของ บทเพลงที่จะเหมาะสมกับศิลปินเขามันก็จะมาจากเรา
ครับแล้วปรับตัวยากไหมคะหรือไม่ต้องปรับ
แรกๆยากฮะแรกๆยากเพราะว่า บางงานเราเจองานที่เราไม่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 ค่อยถนัดอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับตัว
ไม่ถนัด คุณพีรศักดิ์นะ
พอแต่ผมชอบตอนที่ปื้อตอนนั้นปื้อพอปื้อเขาเริ่มมีงานภายนอกเยอะแล้วเขาก็ชวนผมไปเล่นวงเขา
อ๋อเหรอ
เขาตั้งวง
เขาบอกวงอะไรอ่ะ
ช่างทาสี
ผมเล่น backup ให้อันแรกเลยผมเล่น backup ให้พี่ปั่น
อ๋อเหรอ
ฮะแล้วก็มาทำสมัย Creative Artist อะแล้วก็มาทำวง backup ให้เฉลียง ชื่อวงช่างทาสี
อ๋อ โอ้โห
ผมชวนพี่สองไปเล่นด้วย
พี่ปั่นช่างทาสีเนี่ยคือเขาจะไปทัวร์คอนเสิร์ตอ่าอ่าอ่า
พี่ป้อมปานศักดิ์
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมก็ไปเป็นลูกน้องเขาตอนนั้น
อ๋อเหรอคะ
แต่ผมชอบนะมันสนุกดีมันไม่เหมือนไม่เหมือนตอนเราเล่นเพลงเราไงอ่าอืม
เออมันมันไม่ใช่ innocent ไง